สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องหอมพองนะคะ วันนี้ก็มาอยู่ที่สวนนะคะ เพราะว่าวันนี้จะก็มีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่สาวมา เพราะว่าเราจะมาปลูก อ่ายอดถั่วลันเตา <laughs> เราจะมาปลูกผักกันนะคะ ไม่รู้ว่าคุณแม่จะปลูกอะไร เดี๋ยวเรามาช่วยกันทำกันนะคะ อันนี้คือเป็นสวนแบบครอบครัวนะคะ ก็เป็นสวนเล็กๆเองนะคะ ก็ตอนนั้นคุณแม่ปลูกผักบุ้งไว้ก็ตอนนี้ก็คือขึ้นผักบุ้งขึ้นมาแล้วนะคะ ก็เป็นต้นเล็กๆแบบสวยงามมากๆนะคะ เดี๋ยวน้องพองจะพาทัวร์สวนนะคะ ตัวตัวไหนขึ้น <laughs> นี่นะคะ บรรยากาศในสวนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ ตอนนี้คือตอนเย็นแล้วนะคะแดดก็ไม่ร้อนก็ไม่ต้องใส่เสื้อกันเสื้อ แขนยาวก็ได้นะคะคุณแม่จะปลูกอะไรนะ ผักบุ้ง อันนี้จะเป็นเม็ดอะไร เป็นยังมันน้อยอ่ะ มักน้อย <laughs> มักน้อยกันละ จะมาปลูกผักบุ้งกันนะคะ นี่ ผักบุ้งที่คุณแม่ปลูกไว้ก็ขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องพร้อมจะมาถ่ายให้ดูค่ะ อันนี้จะเป็นผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งก็เพิ่งปลูกออกมา ก็ขึ้นมาแล้วนิดนึงนะคะ แต่ว่าอันนี้ปลูกก่อนก็ขึ้นมาแล้วนะคะอันนี้น่าจะกินได้อยู่นะคะ เพราะว่าผักบุ้งแค่เป็น ต้นเล็กๆเองนะคะจะถ้าเป็นถ้าขึ้นมาขนาดนี้นี่คือตัดแล้วไปใส่หม่าล่านี่คืออร่อยมากๆนะคะ ผักชีก็มีค่ะ ผักชีก็ยังต้นเล็กอยู่นะคะ นี่ต้นเล็กๆอยู่ค่ะ อันนี้เป็น ผักมีเป็นว่าจื้อเม ต้นหอมอืมต้นหอมก็มีนะคะ นี่ ผักชีก็มีต้นอ้อยก็มี โคมอย่างนั้นเหมอ หืม
ไม่หวัง จะมาตังกวางมาทายเขาเอ๊ะ ไม่เคยทายกับทายก็เมื่อ เอามาทำก่อน ไปไปไปปวกไปตัวหน่อย ผัดจี้พวกจุดถวยอ่ะจะซอย
พรุ่งนี้เป็นเอ่อ พรุ่งนี้เป็นวันกัดวุ้งนะคะ
กัดเต่า
กัดเต่าเหรอ กัดวุ้งกัดเต่า แล้วก็อีกวันหนึ่งก็จะเป็นกัดท่ายนะคะ คุณแม่ก็จะมาเด็ดผักที่สวนแล้วก็ไป ขายก๋วยเตี๋ยวที่ตลาดกัดท่ายค่ะ
นี่ก็ขอสวนมาที่ฝนกลัวเลยจ้ะ
เนี่ย
เมื่อใครเหยียบท้องเทียงมัน
ตั้งแต่น้องพองโตมาก็ยังไม่เคยทำสวนนะคะ เพราะว่าไม่มีสวนเหมือนคนอื่นเขาเนาะก็เมื่อก่อนนี่คือตรงนี้จะเป็น ต้นไม้จะมีต้นไม้เยอะแล้วก็จะทำเป็นที่ที่เก็บของ นะคะ
ที่ไปไว้ฟางตอนนั้นเลี้ยงควายนี่ก็
เออ ที่ไว้เลี้ยงควาย
นี่มันก็ฝึกฝึกบ้างเลย
แต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่มีควายแล้วก็คือ
ฝึกฝึกนะ แต่ก่อนเนี่ย
ก็ เอาดิ
เออเออ เออเออ
bisa tiga bisa tiga lama
นี่ฮะ
ก็ตอนนี้ก็คือทำเป็นสวนได้แล้วนะคะ
แล้วทำไมผู้ปู
ก็คุณพ่อคุณแม่ก็มาช่วยกันทำนะคะ
เนี่ยนิดๆหน่อยๆ
นิดๆหน่อยๆทำไม่ใช่ทำขายนะคะก็ทำไว้
โอ
กิน
้
แล้วก็
ผู้เฒ่าอะไรเบ้าขี้บุญหัวเป็นจี้ใต้แทงอ่ะ
เอาไปขายที่ตลาดกระท่ายนะคะ
เฮ้ย
Được mới
ไหนยอมเรื่องไหนยอมเรื่อง
ขวดกันนะเขายาวแค่
อ่า
เราจะยอมเอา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  อย่างเนี้ย
แน่
นะถอยกันนะทะยานออกเออ
แน่
ทำไม
พยานนะ
ถึงแฮ
มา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 
ทะยาน
ทำไม่เป็นก็อยากจะทำเหรอ
ไม่แย่
ทะยานเนี่ย
อะไร ช่วงนี้อากาศร้อนมากนะ คุณพ่อก็จะอยู่ทางนี้
อะไรอะไรมาถ่ายลงยูทูบเลยอ่ะ
ช่วยกันปลูก อันอะไรเป็นห้องเป็นมักยังตีเนี่ย
ยัง
มักน้อยกระลานี่เหรอ
มันไม่เดียน
มักน้อยเรียม
ที่เมืองไทยเขาก็มีแหละแต่พูดไม่รู้จักไม่รู้จักชื่อมัน
ไม่รู้จักชื่อเหรอ
ไปหาก่อนเลย
อ๋อ อันนี้คือที่เชียงตุงเราจะเรียกว่าต้นหมักน้อยนะคะหมักน้อยเรียมแต่ว่าที่เชียงตุงอ๋อไม่ใช่ที่ไทยเอ่อก็มีอยู่แต่ว่าไม่รู้จักชื่อนะไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าต้นอะไร ลูกมันจะเป็นสีเขียวๆแล้วก็คือจะมีแบบเหมือนหนามนิดๆน่ะ นี่นะคะก็ต้องมัดแบบนี้นะคะ บรรยากาศตอนเย็นค่ะ ยังไม่มีน้ำนะคะเขาก็จะเริ่มทำนากันแล้วแต่ฝนยังไม่ตกก็ยังไม่มีน้ำนะคะ ที่ตรงนี้ก็จะเก็บเป็นที่เก็บของนะคะไว้ฟืนไว้อ่า ไว้เครื่องใช้อะไรต่างๆนะคะ อะไรเป็นตัวมังมันมือโป มังมันในเป็นของลูกไหนแกเหมือ ทำใจบ้างดิ บวยเหรอ บวยก็ไม่ใช่ บวยเหมืออันนี้จะเป็นลูกบวยนะคะ ต้นต้นลูกบวย นี่ ตรงนี้ก็จะจะปลูกอ่าดอกไม้ด้วยนะคะ คนนี้ก็เป็นคนคน คน <laughs> คนอะไร คนกวนเหรอหืม หืม <laughs> น้ำไม่ค่อยมีแล้วนะคะ ตอนนี้ น้ำก็ได้มาจาก ถ้าฝนตกก็จะมีเยอะอยู่ เอาไปแล้ว อะไรปะคะ ดู น้ำก็ไม่มีแล้ว ไม่มีน้ำเลย มีแค่ตรงนั้นนิดเดียว ดูเลย ตัวส่วน ซนจริงๆแล้วพี่ก็เฮ็ด ดูดิดูดิ ดื้อนะ โตมาเท่านี้ดื้อแล้วนะ แล้วก็จะมีอ่าตรงนี้ก็เป็นสวนนะคะ แล้วก็อ่า ที่ข้างข้างหลังสวนของน้องอำพองก็จะจะเป็นสวนอีก แต่ว่าไม่ใช่สวนของเรานะ จะเป็นของ อ่า ของยายโออ่ะ ยายโอยายโอ จะเป็นของยายโอเขานะคะ ก็ตรงนั้นจะมีน้ำอยู่เพราะว่าเขาทำสวนตลอดตลอดเนาะก็จะมีน้ำอยู่นะคะ แล้วก็เราก็ไปตักน้ำที่ที่ในสวนเขามารดผักได้นะคะ นี่ น้ำเขาจะอยู่ในนี้ อันนี้จะเป็นต้น ไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไร นี่ค่ะ ก็จะเป็น อันนี้เราก็จะตักน้ำแบบนี้ โย่ ดูดิดูดิ ไม่ได้เลย นี่นะคะ ก็ดึงขึ้นมา อันนี้จะเป็นสวนของยายโอนะคะ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นบ้านของพี่ทิพย์นะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกันหมดเลยนะคะ ไม่ได้อยู่ไกลกันเนาะ อยู่ใกล้ๆกันหมดเลย นี่ค่ะ เราไปรดน้ำผักกันค่ะ 我记得到，我记得呢。我也不用不拿去带。
เดี๋ยวไปยุ่งกันหนักกันไปแล้วหน่อยแล้ว
我这我想多老呢。
นี่นะคะเราก็จะทำเป็นร่องๆร่องๆแบบนี้นะคะ แล้วก็คุณแม่ก็เอาเอาปุ๋ยเทลงไปนะคะ ขี้วัว ขี้วัวมันก็เป็นปุ๋ยนะคะ
ปุ๋ยธรรมชาติ
ปุ๋ย <laughs> ปุ๋ยธรรมชาติอย่างดีเลยนะคะ
ประมาณนั้นเครื่องที่เราปรุงช่วงเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะใส่เป็นร่องเป็นร่องแบบนี้ แล้วก็เอาเมล็ดเอ่อเมล็ดเอ่อผักบุ้งมาใส่แล้วก็เอาน้ำรดแล้วก็แบบนี้เนาะแม่เนาะ
อืม เดี๋ยวก็ขึ้นมาเอง
เดี๋ยวก็มันก็ขึ้นมาเองนะคะ ถ้าขึ้นมาก็จะเป็นเหมือนตรงนี้นะคะ ถ้าขึ้นมาสวยๆแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
เออปุ๋ยก็พอดีเลย
เรียบร้อย
อ่าโดนน้ำมันเลย
เอาน้ำมานะ
ไปนี่เลยเฮ้ยไปกับเฮ้ยอ่ะ กดไปแต่ละ อาเตียกันนะ
เด็ดผักอะไร ผักอันนี้กินได้นะคะ เราจะเอาไปแกงใส่ไข่ด้วยนะคะ ผักนี้กินได้ค่ะ ผักธรรมชาติ ขึ้นธรรมชาติค่ะ ใครเอาของว่าชื่อมันก็จะเหือดไหมไงละ
เออนะ ยุ่งหนักนะลงหนักมาก
โอเคค่ะ หลังจากเมื่อวานที่ได้ไปสวนมานะคะ ก็ ไม่ได้ปิดคลิปนะคะ ก็มาปิดคลิปวันนี้นะคะ แล้วก็ตอนวันนี้ก็คือตอนเย็นแล้วนะคะ ก็เมื่อวานน้องพอก็ได้ไปปลูกผักมาปลูกผักมานะคะ ก็ แต่ว่ายังไม่ได้ปลูกเพิ่งไปใส่ปุ๋ยเพิ่งไปทำทำที่ที่จะปลูกเองนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวถ้ามันขึ้นมายังไง เดี๋ยวจะปลูกยังไง เดี๋ยวน้องพอก็เดี๋ยวน้องพอก็จะถ่ายทำอีกทีนึงนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องหอมพองด้วยนะคะ ก็คอยเป็นกำลังใจให้น้องหอมพองไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ